บทสรุปของภาคนี้เป็นไงบ้างอะความคิดส่วนตัว
เกลือ
การเปิดแพ็คเกลือ คุณจะไม่เกลืออย่างเดียวดายครับ <laughs> คุณมีเพื่อนเกลือเยอะครับผมอ่ะโอเค
แต่ว่าเราจะไม่เกลือไง
เราจะไม่เกลือ เปิดฟรีได้ได้บ้างยัง ไอ ดี นี้ หรือยังไม่ได้เปิดเลย
ไม่ได้เปิดเลย
ยังไม่ได้เปิดสักครั้งเลยเหรอ
ไม่ใช่
เหมือนแล้วตรวจตรวจลอตเตอรี่ในแอปต่างๆอ่ะเสียใจด้วยนะ
เฮ้ย
พยายามเข้างวดหน้าเอาใหม่ <laughs> ก็มีหลายคนที่เขาเก็บไว้วันนี้วันสุดท้ายนะเปิดทีเดียว สิบเอ็ด ตัว เราต้องนับถือในความใจแข็งนะฮะที่ไม่เปิดเลยนะครับผมนะครับ Final Day ของ eFootball ภาค สองพันยี่สิบสาม
โอ้
จริงๆ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งถึงถึงถึงเก้าโมงเช้านะครับผม
แต่ว่าเรารีบไง
เออ ก็มันก็ไม่คงไม่มีใครมาเล่นนะมั้งเช้าๆนะแต่ไม่แน่หรอกเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันจันทร์ด้วยนะครับผม ถือว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง เล่นเกมนี้สนุกไหมอะไรยังไง บทสรุปของภาคนี้เป็นไงบ้างอะความคิดส่วนตัว
เกลือ
การเปิดแพ็คเกลือ
เกลือแต่ไม่มากหรอก
นะ ไม่ค่อยมากแต่แต่ที่จำไม่ลืมก็คือแพ็ค
ไม่มาก
Showtime ของอเล็กซานเดอร์อาร์โนกับลุคชอออกตัวสุดท้ายเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวหมดตู้เลยนะครับ ส่วนการเล่นก็ถ้าเทียบกับภาค PES เนี่ยมันก็อาจจะต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ ฟังก์ชันมันเปลี่ยนเนาะโอเคครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราก็มาสรุปดูกันนะครับผมสำหรับ ไอ ดี ของลูกชายนะ Flintzaghi Channel นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามช่องลูกชายด้วยนะครับว่าตอนที่พ่อลงคลิปแรกไปเนี่ยของ ไอ ดี ไก่นี่มามีคนมาคอมเมนต์เพียบเลยว่า สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด ครั้งผมไม่ได้ผมไม่ได้เลยผมไม่ได้เลยน่ากลัวมากน่ากลัวมากเพราะ
โอ้ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
อัตราส่วนเยอะมากนะครับผมที่ สิบเอ็ด ครั้ง สิบเอ็ด วันเนี่ยมีคนไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเสียใจฮะ you never walk alone <laughs> คุณจะไม่เกลืออย่างเดียวดายครับ <laughs> คุณมีเพื่อนเกลือเยอะครับผมอ่ะโอเค
แต่ว่าเราจะไม่เกลือไง
เราจะไม่เกลืออ่าวันนี้เราก็จะมาเปิด ไอ ดี ของฟินประมาณ สาม ไอ ดี เนาะที่เล่นไว้สลับไปสลับมานะครับผมก็อย่าลืมอันนี้ด้วยนะดูลูกดราก้อนบอลด้วยนะครับว่าจะหมดอายุวันที่เท่าไหร่อ่าวันที่ห้า สี่ดาวแรกหนึ่งตัวอ่าแรกนี้ก่อนแรกนี้ก่อนเอาเจลีกไว้เล่นแล้วกันเนาะถ้าเป็นสี่ดาวอ่ะเอาตัวไหนแรกแรกไปเลยสี่ดาว
อีอีเบ
อ่าปีกซ้ายโรมิงแฟงโอเคก็แลกไว้หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ ไอ ดี นี้เปิดไปแล้วเหลือสามครั้งนะครับผมก็คือเปิดไปแล้วแปดได้หลุยฟิโก้ไปหนึ่งรู้สึกว่า ไอ ดี ของฟินสาม ไอ ดี นี่คือได้ได้หมดเลยครบแล้วใช่ป่ะได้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 ทุก
อืม
ไอ ดี เลยยังไม่มี ไอ ดี ไหนที่ไม่ได้
ใช่
แล้วมีบาง ไอ ดี ที่ได้สองตัวด้วยนะครับมาดูว่าบทสรุปอีกสามครั้งนะ ไอ ดี นี้นะครับผมจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวมี ไอ ดี อื่นที่สองที่สามด้วยนะครับไปฮะอันนี้ได้หลุยฟิโก้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวตัดไปขอ ยังยังจะนึกอีกแล้วเอาให้มันดับก่อนนะพี่ใช่ไหมเอาให้มันดับก่อนนะพ่ออ่า
โอ้ย โอ้ข้ามเลยพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีก
มาลีอ่า เคิร์ตซูมาเคยอยู่เชลซีไงขายทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ ยอกยอก
เหลือแปดสิบบาทแปดสิบทองวันนั้นก็เปิดเพจวิกไปใช่ไหมไอเดีย เอ้ยทะลึ่งทะลึ่งเปิดโอเว่นไปแล้วไม่ใช่ร้อยหนึ่งอ่ะใช่ไหม
เอาเผยอยู่อ่ะไปเลยไปเลย
อ่ากำลังคุยดับไหม
โอ้ย
ก็มีหลายคนที่เขาเก็บไว้วันนี้วันสุดท้ายนะเปิดทีเดียวสิบเอ็ดตัว เราต้องนับถือในความ ใจแข็งนะฮะที่ไม่เปิดเลยนะครับผมเก็บไว้สิบเอ็ดเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปลงในช่อง bomzaghi four เหมือนกันนะครับผม ไอ ดี ที่เก็บไว้สิบเอ็ดวันไม่เปิดเลยนะครับผมบทสรุปก็จะเป็นยังไงครั้งสุดท้ายของฟิน ได้ไปแล้วหนึ่งตัวได้หลุยส์ฟิโก้ไปแล้วหนึ่งตัวตัวที่เหลือถือว่ากำไรแล้วล่ะ
ขอเดเบโลมา
นี่เป็น ไอ ดี ไอ ดี Ghost ใช่ไหม ไอ ดีผี
โอ้ย
ได้ตัวเดียว ไอ ดี นี้ได้ตัวเดียวไป
ก็ดีกว่าไม่ได้
ก็ดีก็ไม่ได้ครับผมก็ไม่ได้เพิ่ม
สามดาวแล้ว
เฉลี่ยเพราะว่า ใครได้สองตัวสองตัวกำลังดีถือว่าไม่เกลือตัวหนึ่งก็ถือว่า
เกือบแล้ว
เอ่อไม่เกลือตัวหนึ่งพ่อคิดว่าน่าจะวัดวาคือแบบเอ่อทุ่มเข้าทุนเข้าทุนเท่าทุนอ่ะเราไม่มีทุนอะไรนะ <laughs> แต่ว่าเรามีทุนในการ login นะครับผม
ล้วนหนึ่งทีม
นี่ วันนั้นพ่อเปิดเอ็มบัปเป้ได้ไงล่ะแจ่มไหมล่ะ
โคลิฟิกวิงเกอร์เหรอ
ไอดีนี้ทำเป็นโอเคนะเนี่ยไอดีฟรี
ขาดขาดประตูอ่ะ
ฟรีไม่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 ได้เติมเลยนะจริงๆได้เอ่อโทนี่โครสไปต้องต้องบอกว่าเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่โทนี่โครส
เอ้ยจะโค้ดลงมาเลย
เออมีกลางรับเลยเหรอเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่โทนี่โครส <laughs> ได้ตัวดีเหมือนกันนะเนี่ยดอกบงด็อกบาร์ดูดิฟิโก้เปเป้เอ็นคุนคูเดอะบอยโอ้ เหลือ
ลงเซนเตอร์ไม่ดีอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเดยองจริงๆเดยองเอาไปเล่นกลางรับน่าจะดี
เล่นเลยกัน
ไอดีเนี่ยกองกลางของฟินเนี่ยมีเยอะอันนี้ต้องอย่างนี้ดีกว่าไหมแล้วก็หาเซนเตอร์มา
กินเนี่ย
เออก็ขาด
ขาขาแบ็ค
ขาดแบ็คขาดแบ็ค
ขาประตู
ขาดแบ็คกับประตูที่เหลือก็น่าจะโอเคแล้วขาดเซนเตอร์อีกนิดหน่อย
ไม่เชลซ่ามีไหมอ่ะ
ปีกเยอะมากตัวลุกตัวลุกมีทั้งกองกลางมีทั้งปีก
โอโชก็ได้เนี่ย
ดีๆเออทำไปเล่นไปนะเดี๋ยวจะเอาไปเล่นเป็นหลักใช่ไหมไอดีนี้ด้วยปั้นอ่าหรือว่าจะทำซีรีส์เส้นทางการเดินทางของ
ปั่น ไม่เอาไม่เอา
<laughs> เส้นทางการเดินทางของไอดีไก่ด็อกบาร์ไปครับไอดีต่อไปครับ ต่อมาครับนี่เป็น ไอ ดี ที่ มีตัวดีที่สุดนะครับมูลค่าเยอะที่สุดเพราะว่าเป็นตัวที่มี Epic กับ Big Time เยอะมากนะครับ
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็นี่ครับมีตัวดีๆเยอะนะฮะลูมิโนกงลูมินิเก้อะไรเนี่ยบัปเป้แล้วก็มี
นี่ไฮไลท์เลย
การ์ด Showtime มีอะไรพวกนี้เยอะดูดิเนาะก็เปิดฟรีได้ได้บ้างยัง ไอ ดี นี้หรือยังไม่ได้เปิดเลย
ไม่ได้เปิดเลย
ยังไม่ได้เปิดสักครั้งเลยเหรอ
ไม่ใช่
หรือเปิดไปบ้างแล้ว
ไม่ได้เปิดเลย
จริงเหรอ
จริง
สิบเอ็ดครั้งเลยนะวันนี้นะโอ้มาสิบเอ็ดครั้งครับยังไม่ได้เปิดเลยสักครั้งหนึ่งนะฮะ ไอ ดี God นะครับ ไอ ดี God เมื่อกี้ ไอ ดี God นี่ ไอ ดี God นะครับมาดูว่าสิบเอ็ดครั้งของเรานะฮะ
อยากจะบอกว่า
ว่า
ตัวไอดีนี้อาจจะมีหมดแล้ว
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เดลปิโลก็มีแล้วดีด้าก็มีแล้วลุยฟิโก้มีแล้วเปอร์ตีมีแล้ว
ปกติไม่ไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าโคมีมีแล้ว
อ่าเดี๋ยวขอขอเช็คนิดนึงขอเช็คนิดนึง
มีทุกตัวแต่ไม่แน่ใจที่เปอร์ตี
เพราะมันมีมันมีเยอะแล้วจริงๆนะฮะขอเช็คนิดนึงนะมันน่าจะฟิลเตอร์เป็นเป็นไอ้นี่ได้เนาะเป็นการ์ดได้นะ
ซอส
อ่ะไล่ไล่ดูแบบนี้ก็ได้อ่ะช้าๆนะอ่ะเดียวเปโลมีแล้วนะครับเดียวเปโลมีแล้วหนึ่ง
ฟิโก้มีแล้ว
นี่ฟิโก้ก็มีแล้ว
ดีด้า
ฟิโก้มีแล้วสองดีด้าก็มีแล้วสามเล่นไปห้าร้อยกว่าแมตช์แล้วดีด้า
ดีด้ามีแล้ว แล้วก็เปิดสีแล้วใครนะ
สาม
โค
เปอร์ตีกับนิโคมีไหมอาจจะยังไม่ได้อัพหรือเปล่า
ลองฟิลเตอร์หาไว้ไหม
ฟิลเตอร์เป็นทีมไงได้เป็นตำแหน่งได้อ่ะเราเป็นทีมก็ได้เอาแมนยูแมนยูอาร์เซนอลเหรออันนี้เป็นลีกนี่หว่ามีแต่ละ legendary บทสัญญาเพียบเลย
ในโคไม่มีเอ้ยโคมี
นี่ไงแอนดี้โคก็มีแล้วโถ
ขาดเราเราเราดูเปิดตีกัน
เปิดตีถ้ามีแล้วห้าตัวนี้คือเพื่ออะไร
เปิดตีเถอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรมันหมดสัญญาใช่ไหมพอเราได้เราได้ใหม่มันก็จะสัญญามันก็คนละตัวกันไงเออลุ้นเปิดตีครับมีหรือเปล่า เปิดตีมี legendary อ่าโอเคเพราะเปิดตีมันยังพี่เฮ้ยเฮ้ยเบิร์กแคมป์อ่าโรซิกี้โอเคโอเคโอเคยังไม่มีเปิดตียังไม่มีครับขาดเปิดตีตัวเดียวแต่ตัวอื่นก็
เจอ เอาไม่ไม่มี มีแล้ว
มีแล้วหมดเลยแต่ว่ามันก็ถ้าตัวใหม่มาก็เอาไปแทนได้เพราะว่ามันก็สัญญามันทับใหม่เนาะ
เอาโลฟิโก้มา
อ่ะโอเคครับ สิบเอ็ดครั้งนะครับในวันนี้วันเดียวเลย
โอ้ย
อืม สิบเอ็ดครั้งดูซิว่าจะได้ กี่ตัว
อาตาพ่อเปิด
สลับกันเหรอ
สลับเลย
พ่อจะเปิดเปิดตีให้ นี่แหละเปิดตีเชื่อไหมดับด้วยแล้วก็เปิดตีด้วย
โอ้ย
เผื่อมุกนี้มันได้ผลอีกรอบนึงไง <laughs> อ่า
อืมไม่ต้องลุ้นครับ
ทำไม
ขอเอลเป้มา
บัปเป้อะไรอ่ะ
เห็นไหม
บัปเป้ไอตัว standard เหรอมันก็ไม่มี ลิเวอร์พูลเยอะตัวเนี้ยแพ็คเนี้ย ใช่ป่ะไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไหมพอเปิดแพ็คอ่าเลียโอเว่นลิเวอร์พูลออกเต็มเลยเพราะเป็นแพ็คลิเวอร์พูลไอ้แพ็คนักเตะลิเวอร์พูลเฮ้ย
มาติ ไม่ใช่ละ เฮ้ยอย่าเพิ่ง
แทนที่แบบว่าเราเปิดไว้วันสุดท้ายเราจะมี rate ออกดีขึ้นเนาะคิดไปเองคิดไปเอง ขอให้ดับก่อนหนึ่งตัวครับไปแล้วสี่ครั้งครั้งที่ห้าครับ
ข้างหน้าไม่ดับพันหน้าไม่ดับ
ครั้งที่ห้าครับฮึบ
บอกแล้วไม่ดับ
อืมอุตส่าห์แบบ อดใจไว้เปิดวันสุดท้ายวันเดียวเนาะเหลือห้าตัวเอ้ยเหลือหกตัวครับ ดับเอ้ย มันบอกว่าเรามีครบแล้วไม่ต้องเอาแล้ว
เปิดตีอะ
เรามีเยอะแล้วไม่ต้องเอาแล้วครับพี่
คนมันไม่อยากเอ๋ย
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อขนาด ไอ ดี กากๆมันยังไม่ให้เราเราก็มีเลย ไอ ดี กากๆเราเปิดสิบเอ็ดรอบมันยังไม่ให้มันยังไม่แตกสักอันเลย
ไอเดียกาก
เออ ไอ ดี แบบไม่มีตัวตำนานเลยมันยังไม่ให้เราเลย
ดูพี่แกล้อ
เหลือห้าตัวครับไป ดับ
โอ้พ่อเปิดซ้ำทำไมอ๋อ
ฮะ
ถูกถูกเลยนี่หว่า
อะไรสลับกันเหรอ
ใช่
ยังไม่แตกสักตัวนึงครับเหลืออีกแค่สี่แล้วฮะตอนนี้มันน่าจะแจกกันยี่สิบวันเนาะแจกนานแล้วอ่ะแจกตั้งนานแล้วอ่ะ เฮ้ยหรือไม่ก็แจกวันละสองลูกวันละลูกน้อยไป คนได้เกลือเยอะแยะเลยคนแบบว่าเปิดไม่ได้เลยอ่ะเมมฟิสเมมฟิส
เดปาย
สามตัวสุดท้ายครับดับโอ้โห
เรามีคนแล้ว
อุตส่าห์รอมาสิบเอ็ดวัน ใจจดใจจ่อเก็บไว้เปิดวันสุดท้าย โถ่เอ้ย
เนี่ยปกติแล้ว
ฮึบ
ฮ่า
มันมีจริงหรือเปล่า
ขอ
<laughs> ในแพ็คมันมีอ่ะมันบั๊ก
ความหวังนี้พอละ
สุดท้ายแล้วเหรอ
ท้ายแล้ว
โอ้โห ถ้าได้มิลิกนี่พ่อได้บ่อยมากอะไอตัว standard อะพ่อเปิดมาหลายดีมิลิกนี่ออกเยอะมากครับเอาละครับครั้งสุดท้าย
ความหวังนี้พ่อ
หลังจากที่เราเก็บมาสิบเอ็ดวันนะครับยังไม่เปิดเลยนะไอดีนี้นะครับผม
ตัวห้าดาวไม่ได้เนี่ย
ไป ดับ
เฮ้ย
<laughs> อะไรวะ
มีครบแล้ว
โอ้มีเยอะแล้วครับพี่พี่โคพี่มีเยอะไปแล้วครับ
ไม่เอาหรอก
เหมือนแล้วตรวจตรวจลอตเตอรี่ในแอปตรงกลางอะเสียใจด้วยนะพยายามเข้างวดหน้าเอาใหม่ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราเปิดแพ็คแล้วมันมีข้อความล้อเลียนฮ่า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 อะไรเงี้ยนะ
โอ้
แบบล้อเลียนเราอะ <laughs> เกมเกมล้อเลียนเราอ่า Player week ยังไม่ได้เปิดอ่าอีกอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งิ
โอ้ย ก็เปิดไปเลยส
อ่า
ขอดาวิน
เป้ดิ
ดาวินดีกว่า
อ๋อเป้เป้มีเป้มี big time แล้ว ดาวินก็ต้องไป ซาอุดิอาระเบีย <laughs> ลีกซาอุ เสื้อแดงเบอร์เก้าเสื้อแดงเบอร์เก้าอันโตนิโออ่า
โอ้เบอร์หนึ่ง
อันนี้มันไม่ใช่เสื้อแดงนะมันเสื้อเลือดหมู โรเทซาครับ เชลซีแพ้แล้วเมื่อคืนนี้ใช่ป่ะ
หนึ่งศูนย์อะ
ครบแล้วครับไอดีนี้ไม่ได้เพิ่มสักตัวหนึ่งฮะ โอเคฟ้าตัดออกนะคำประกาศเมื่อกี้เนี่ยไปครับไอดีถัดไป อันนี้เป็น ไอ ดี สามสิบห้าบาทนะครับสามสิบห้าบาทซึ่งปั้นมาเพื่ออยากได้แรดฟอร์ดโดยเฉพาะเลยก็เปิดไปบ้างแล้วล่ะนะครับ ปึ๊บ เหลือกี่ครั้งเนี่ย
สามเอง
เหลือสามครั้งนะครับผมแต่ได้ไปแล้วไม่ใช่หรอได้ไปสองตัวเลยป่ะใช่ไหมได้ไปสองตัวแล้ว
แต่ไม่ให้ตัวที่เราต้องการ
เอออยากได้ฟิโก้เอออยากได้เอนิโคมาทำ full แมนยูด้วยดีเนี้ยใช่ป่ะอ่าสามครั้งเดี๋ยวเรามันเหลือมันเหลือสามตัวใช่ไหมสามครั้งเดี๋ยวได้สามตัวเลย
เปิด จริง
ห้าตัวเลยเราอ่ะอดีตเนี้ยห้าตัวเลยครับ
เห็นไหม โอ้ยเฮ้ย
เอาฟิโก้เหรอ
ฟิโก้อะ
ฟิโก้อ่ะฟิโก้กับอันดิโคมานะ
ไม่เอาโคอ่ะโคมันเออเอาด้วยดีกว่าเอาโคด้วย
ทำไม ทำแมนยูไง
ครั้งนี้เอาโคก่อน
เออ ทำแมนยูไง
เห็นไหม
ยังไม่มีไอดีไหนที่ได้มากกว่าสองตัว ใครที่ได้สามตัวคุณจงดีใจนะครับว่าคุณดวงดีมากนะฮะ หาคนที่ได้สามตัวน้อยมากสี่คนสี่ตัวนี้ก็มีนะแต่น้อยแต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับมีแต่แบบคอมเอ่ออาจจะแบบคอมเมนต์มาอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
ไม่จริงหรอก
<laughs> ครั้งสุดท้ายครับมา
เดี๋ยวสามคน
ตัวที่สามจะมาหรือไม่ครับฮึบ
โอ้ย หนักแน่น
หนักแน่นคือ
ไม่รู้ <laughs> พูดไปก่อน
เสียงมันหนักแน่นแต่มันไม่ไม่ออกใช่ไหมครบแล้วครับผมอ่าเดี๋ยว
ดูทีมก่อนดูทีมก่อน
ขอดูนี้นะขอดูนี้ยังไม่ได้แลกเลยปึ๊บปึ๊บโอ้โหฟินเอ้ยสี่ดาวหนึ่งสามดาวสามลูกอ่าเลือกเอาเลยคนไหนหล่อเลยสี่ดาวหนึ่ง เขาเลือกเลือกให้ดีกว่าสี่ดาวเอาไว้เป็นตัวแบบกองหน้า
A few moments later.
ไปครับ ไอ ดี สุดท้ายครับอย่าลืมแลกกันนะครับแต่กันบอลน่ะ สุดท้ายครับท้ายสุด ไอ ดี สามปีกว่า
โอ
ไอดี
้
เล่นตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าเนาะแต่เปิดไปบ้างแล้วเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็น ไอ ดี ที่เมื่อก่อนนี้ฟินก็เล่นเยอะอยู่ใช่ไหมเหลือสองครั้งเองเหรอลืม login ไปไปวันหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ลืม login ไปวันหนึ่งแต่ได้ไปซะสองนะ
ไม่ให้แค่นะครับ
แค่
โอ้ยขอเดเบโลมา
เออได้ไปแล้วสองตัวด้วยนะครับผม
ขอเดเบโลมา
เดบิโลได้ไปแล้วไง
เดเบโลเอามาเหอะเดเบโล
ดับอีกรอบตัวที่สามมา
โอ้โหพ่อ
เราเราเรายังไม่มีไอดีไหนที่ได้สามตัวนะ
พ่อ พ่อจะบอกทำไมว่าเดเบโลได้ไปแล้ว
ทำไมอ่ะเป็นมุกเหรอ อ่านี่ไงเบอร์สิบเจ็ดเปอร์ตีอลองโซครั้งสุดท้ายครับผมของภาคสองพันยี่สิบสามของ ไอ ดี ฟินเองนะครับผมดูสิว่าเกลือไหมแต่ไม่เกลือแล้วแหละได้สองตัวเพราะว่าไม่เกลือแล้ว
ไปแล้ว
สองตัวนี้กำลังดี ไม่เป็นไรสองตัวถือว่ากำลังดีหนึ่งตัวก็คุ้มทุนเท่าทุน แต่ถ้าเกลือคือไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง นะถ้าสามตัวนี่คือกำไรแล้วสี่ตัวนี่โคตรสุดยอดห้าตัวนี่คือโอ้โหโกงบัตเจ้า
ห้า นี่โฟเดนครับ
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ใครได้ห้าตัว
ไม่มีหรอก
เออ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผลประกอบการของทุกคนเป็นยังไงบ้างนะครับถึงแม้ว่าจะพิมพ์คุยกันแล้วในคลิปอื่นในช่อง bomzaghi4 ก็พิมพ์คุยกันอีกในช่องนี้ก็ได้นะครับเผื่อจะแสดงความคิดเห็นแล้วก็แลกเปลี่ยนเก็บสถิติกันหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะครับผมสิบเอ็ดวันที่ผ่านมาเปิดฟรีคุณได้ใครบ้างคุณได้กี่ตัวคุณไม่ได้เลยคุยกันด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Flintzaghi Channel และช่องอื่นๆของผมนะครับผมฝากกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ